The time to cut 'em off.
มองอะไรอะครับ หน้าหนูเหมือนเมียพี่เหรอ
I know what
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิเปเฮ
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุนขจิมตรัดขเมลสำเตรียวขนวนขบรุงจุงขเบลสบรุงขจุงกับพระงำ
Cause I can't whistle. What's whistling anyway? You put your lips together and blow. Like this.
They be like, oh, what? Can you teach me how to Dougie? You know why? Cause
Cause I can't whistle. What's whistling anyway? You put your lips together and blow. Like this.
They be like, oh, what? Can you teach me how to Dougie? You know why? Cause all the girls love me. Hey. All I need is a beat that's super bumpin', and for you, you, you to back it up and dump it. Get it. Put your arms out front, lean side to side.
ในน้ำมีปลา ในนา มีข้าว ในจักรวาล มีดวงดาว แต่ในใจเราอะมีแต่เธอนะครับ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอย
You're way too
beautiful girl. That's why it'll never work. You have me so.
I'm spinning like a ballerina.
อยากเห็นหน้ากันใช่เปล่า จัดให้ครับ
คงไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดหน้าเนี่ยอาชีพของณเดชน์เนี่ยก็คงจะต้องสิ้นสุดลงแค่นั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่เปิดหน้าดีกว่านะ ผมไม่อยากไปแย่งอาชีพของเขา
Se
acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena.
Se acabó la cuarentena, el cuerpo.
ครั้งแรกที่ได้เห็นใจมันก็เกรงถ้าเป็นตะคริวร่างกายเริ่มวิววิวมันแทบจะปลิวล่องลอยไป
ใจฉันมีแต่เธอและอยากให้เธอนั้นมาดูแลอยากให้เธอเทคแคร์มาเป็นยันแม่ของลูกชายเธอไม่ต้องให้ใครจะหากได้
วันเดือนเลื่อนไปเป็นปี ใจดวงนี้ก็ยังจดจำยังคิดถึงทุกการกระทำเที่ยวตอกย้ำบอกเคยลบเลือนเรื่องราวเธอคอยย้ำ
รถเมล์ยังมีล้อ แต่ถ้าเธอท้อยังมีเรานะ
หวานกว่าลูกอมก็ผมนี่แหละครับ แต่ยังไม่มีคนจับไม่มีคนจอง เป็นคนที่น่ารักแต่ยังไม่มีเจ้าของ
นอนยังไม่ง่วงเลยพี่ พี่ก็ไปนอนก่อนสิ หนูกำลังเล่นบาร์บี้ตัวโปรด เสร็จแล้วจะไปทำการบ้าน หนูไม่ทำตัวดักดานแบบพี่ชาย
เนี่ยจีบคว่ำ เนี่ยจีบหงาย แต่จีบเธอแทบตาย เป็นได้แค่พี่น้อง
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้ง
แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอเนี่ยพร้อมหรือยัง ที่เธอได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เอาดีไม่เกินแล้ว พูดหน้ากระจก